สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่บุนเดสลีกาเยอรมัน โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างแฟรงก์เฟิร์ตคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 2 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามไบอารีนา ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านเฟลิกซ์บรีดและก่อนเข้าบทวิเคราะห์ทางเราขอแนะนำไลน์บอท AI วิเคราะห์บอลของเราหน่อยไลน์บอทของเราไม่มีโฆษณาเว็บพนันเด้งให้เพื่อนๆต้องรำคาญไลน์บอทของเราจะตอบเมื่อเพื่อนๆพิมพ์โค้ดที่เพื่อนๆสนใจเท่านั้น เช่นบอลเด็ด1คู่ประจำวันฝากเพื่อนๆที่สนใจแอดเข้ามาเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ @440gngca หรือสแกนได้ที่ QR Code ที่ขึ้นหน้าจอได้เลย กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 3 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 3 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 12 ประตูเสีย 6 ประตู วันนี้เลเวอร์คูเซ่นยังคงทำผลงานจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเช่น เคยสำหรับลูกทีมของชาบีอลอนโซด้วยการยังไม่แพ้ใครตั้งแต่เปิดลีกมาแต่ข่าวร้ายก่อนลงสนามวันนี้อาจจะไม่ได้ใช้งานฟลอเรียนเวียดเพลย์เมเกอร์วัยรุ่น ที่ได้รับบาดเจ็บข้อเท้าจากการรับใช้ทีมชาติเยอรมัน ซึ่งถ้าเจ้าตัวไม่พร้อมจริงๆ คาดว่าอามีนอัตลีจะลงทำหน้าที่แทน ส่วนที่เหลือจะเป็นนักเตะเซตเดิมชุดใหญ่ ลงบู๊ต่อเนื่อง โดยมีวิกเตอร์โบนิเฟส ยืนค้ำเดี่ยวเป็นหน้าเป้าเช่นเคย มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนแฟรงก์เฟิร์ตกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 5 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 3 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 15 ประตูเสีย 9 ประตู วันนี้แฟรงก์เฟิร์ตเป็นอีกหนึ่งทีมที่ผลงานถือว่ามาดีแบบสุดๆ ด้วยการตาม หลังจากฝูงเพียงแค่แต้มเดียวเองบวกกับล่าสุดดิโน่ท็อปเมอร์เลอร์บอสใหญ่มีข่าวดีให้ชื่นใจอีกด้วย เพราะจะกอรับมาได้ตัวเควินรับผู้รักษาประตูมือหนึ่ง สลัดคราบเดี้ยงหายเจ็บกลับมาพร้อมเฝ้าเสาอีกครั้งส่งผลให้เขาอาซานโตสจะกลับไปนั่งเป็นสำรองขณะที่จุดที่คาดว่าจะปรับทัพมาก ที่สุดก็คือวิงแบ็กซ้ายที่จะลองมาใช้บริการของนิลเอ็นคุนคูดูบ้าง ส่วนที่เหลือไม่มีปัญหาเตรียมวางโอมามามุดหัวหอกฟอร์มแรง และอูโกเอคิติเก้ควงแขนล่าตาข่ายเช่นเคย 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เลเวอร์คูเซ่นจะมาในระบบ 3-4-2-1 นำทีม โดยลูคัส ราเดกกี้ เอ็ดมองตับโซบา โยนาธานตา ปิเอโรอินคาปี เยเรมีฟริมปง กรานิตชากา อเล็กกาเซีย อเล็กกริมันโด อามินอัตลี มาร์คแตงเทริเย วิกเตอร์ โบนิเฟส แฟรงก์เฟิร์ตจะมาในระบบ 3-5-2 นำทีม โดยเควินตรับ รัสมุดคริสเตนเซน ตูตา โรบินคอก อาตูทีอาเธอร์ อันกาคานอฟ เอลเยสสคิรี ฮูโกลัสสัน นิลาเอ็นคุนคู โอมามามูด อูโก เอคิติเก ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นชนะ 4 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 18 ประตูเสีย 6 ประตู อย่างที่กล่าวไปข้างต้นเลยครับว่าแฟรงก์เฟิร์ตทำผลงานช่วงต้นซีซั่นได้อย่างดีเยี่ยม ด้วยการเป็นหนึ่งในทีมที่ยังไม่แพ้ใครเลย โดยนัดล่าสุดสามารถยันเจ้าทีมอย่างบาเยิร์นได้สำเร็จอีกซะด้วย จึงมองว่าการเจอกับอีกหนึ่งยอดทีมวันนี้ก็พร้อมสู้ขาดใจเช่นเคยล่ะครับขณะที่เลเวอร์คูเซ่น ผลงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ก็จริงแต่ถือว่าไม่เปรี้ยงปร้างเหมือนปีที่แล้ว ที่ได้แชมป์บวกกับวันนี้มีแววจะไร้เงาฟลอเรียนเวียดเพลย์เมเกอร์ตัวเก่งอีกซักด้วยทำให้ความน่ากลัวในเกมรุกหดหายไปพอสมควรล่ะครับพี่น้อง เปอร์เซ็นต์ที่เลเวอร์คูเซ่นจะชนะอยู่ที่ 45% เปอร์เซ็นต์ที่แฟรงก์เฟิร์ตจะชนะอยู่ที่ 25%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 30%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านชนะแฟรงก์เฟิร์ตไปด้วยประตู 2-1 แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง AI วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ